อยากฝึกลูกให้มีสมาธิ มีความคิดสร้างสรรค์ ฝึกทักษะเซลล์สมองไม่ใช่เรื่องยากค่ะ วันนี้ Digital Kids ของเรานะคะ มีของเล่นดีๆมาแนะนำค่ะ ซึ่งนั่นก็คือ 3D Instant Sticky Art หรือชุดทำสติกเกอร์ DIY นั่นเองค่ะ ซึ่งของเล่นตัวนี้นะคะ จะช่วยให้น้องๆนะคะ ได้ฝึกวาดรูปนะคะ แล้วก็สนุกสนานไปกับการทำสติกเกอร์อีกด้วยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีให้เลือกกันทั้งหมด 2 สีนะคะ ก็จะมีเป็นสี glitter นะคะ จะเป็นกล่องสีม่วง ส่วนสีพาสเทลนะคะ ก็จะเป็นกล่องสีพาสเทลแบบนี้ ส่วนสีที่เรานำมารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นกล่องสีพาสเทลอันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมี หลอดสี glitter 9 สี สมุดแม่แบบการ์ตูน ถุงรองสำหรับวาดรูป ไม้เกลี่ยสีและที่แซะสติกเกอร์ ลวดหนีบกระดาษ สมุดวาดรูปอันนี้นะคะ เขามีมาให้หลายแบบมากๆเลยนะคะ น้องๆสามารถเลือกวาดได้ตามใจชอบเลยนะคะ ต่อไปเราไปดูวิธีการวาดกันนะคะ วิธีวาดรูปนะคะ ให้น้องๆเลือกแบบที่ต้องการมาก่อน1แบบ จากนั้นนะคะนำถุงรองวาดรูปมาสวมทับแบบนี้ ใช้ลวดหนีบกระดาษนะคะ มาหนีบไว้ให้เรียบตึงแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะใช้สีดำนะคะ มาตัดเส้นก่อน ในขั้นตอนนี้นะคะ น้องๆไม่จำเป็นต้องวาดตามแบบก็ได้นะคะ สามารถวาดรูปอื่นได้ตามใจชอบเลยนะ จะได้ฝึกทักษะความคิดสร้างสรรค์ไปในตัวด้วย เมื่อแห้งดีแล้วนะคะ เรามาลงสีให้เขากันค่ะ เมื่อลงสีเสร็จแล้วนะคะ ก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งเหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาแซะสติกเกอร์กันค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ น้องๆต้องค่อยๆแซะเขาออกมานะคะ ถ้าเกิดน้องๆแซะแรงเนี่ยอาจจะทำให้สติกเกอร์ที่เราทำนะคะขาดออกมาได้ และที่สำคัญนะคะ เวลาที่สติกเกอร์แห้งนะคะ ต้องรีบแซะนะคะ ถ้าเกิดน้องๆปล่อยทิ้งไว้นานเนี่ยจะทำให้สติกเกอร์ของเรานะคะ แซะออกได้ยากมากๆ เสร็จแล้วค่ะกระปุกน้ำ DIY ของเราสำหรับใครที่สนใจเจ้า 3D Instant Sticky Art ตัวนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้าที่เพจ Facebook ของ Digital Kids Academy ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะ ช้าหมดอดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย